ภาพล่าสุดสุริยาชินพันธุ์อดีตพระเอกดังในวัย 69 ปีกับภรรยาคนปัจจุบัน เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับสุริยาชินพันธุ์มีชื่อจริงคือธนยศชินพันธุ์มีชื่อเล่นว่าตุ้ย หรือเอที่ได้เข้ากรุงเทพมหานครเพื่อฝึกการเป็นนักแสดง พร้อมกับนายนาชีวานันท์ที่วังละโวของ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลท่านมุ้ยโดยทำการฝึกพร้อมกับสรพงษ์ชาตรี โดยครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกในชีวิตของสุริยาด้วย เมื่อเข้ามาในกรุงเทพมหานครได้อยู่ในสังกัดของช่องสี่บางขุนพรหมโดยระยะแรกใช้ชื่อจริงเลยว่าประมูล ชินพันธ์ได้ร้องเพลงลูกทุ่งกรุงไทยเมื่อเริ่มมีชื่อเสียงบ้างแล้ว จึงได้ลองเล่นละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือเลือดทาแผ่นดินพร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นสุริยาชินพันธ์ พร้อมกับฝึกฝนการแสดงไปด้วยเช่นการฝึกกระบี่กระบองในละครแนวจักรจักรวงศ์วงกับกำธรสุวรรณปิยสิริ หลังจากนั้นสุริยาชินพันธ์ก็ได้มีผลงานทางละครโทรทัศน์แนวจักรจักรวงศ์วงอีกหลายเรื่องทางช่อง7เช่น สิงหไกรภพ ชัยเชษฐ์กับช่อง3เช่นชนีน้อยและอื่นๆโดยเป็นทั้งผู้จัด ผู้กำกับและแสดงเองและได้รับรางวัลเมขลาจากเรื่องโอรสหมาป่า ชีวิตครอบครัวสุริยาชินพันธ์ได้แต่งงานกับระพีพันธ์เปรมรัศมีมีลูกด้วยกันทั้งหมด2คนเป็นชายหนึ่ง หญิงหนึ่งซึ่งมีครอบครัวกันหมดแล้วชีวิตปัจจุบันสุริยาชินพันธ์ไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิงอีกแล้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน จนกระทั่งมีอาการอัมพฤกษ์ภรรยาก็เลิกรากันไปจึงได้รับความช่วยเหลือจากสรพงษ์ชาตรี เพื่อนนักแสดงร่วมรุ่นเมื่อหายเป็นปกติสุริยาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพสารพัดทั้งขับแท็กซี่ ทำร้านอาหารเป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ปัจจุบันสุริยาชินพันธ์ป่วยเป็นโรคไวรัสซีที่ตับและอีกหลายโรค ต้องรับประทานยาเป็นจำนวนมากและเข้ารับตรวจสุขภาพเป็นประจำในทุกเดือนต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายรองเท้า มือสองและเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัดจังหวัดต่างๆและรับจ้างร้องเพลงบ้างตามงานต่างๆแล้วแต่ผู้ว่าจ้างและได้อยู่กินกับบุรพาชินพันธ์ ภรรยาคนปัจจุบันมานานกว่า 20 ปีซึ่งทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกันที่บ้านพักส่วนตัวที่ย่านคลองสาม ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี